แฟนคลับ Official
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ Witchy Studio เลยนะครับผมเราไม่ได้ขับรถมาแล้วนะครับคือวันนี้เอ้ยเสียงจานใครทำอะไรวะเอ้าไม่มีใครทำอะไรข้างหลังนี่หว่าทุกคนผีหลอก ผีหลอกครับทุกคน ฮะเดี๋ยวนะ เสียงอะไรเอ้ยเสียงอะไรอ่ะเนี่ยทุกคนเสียงอะไรอ่ะเอ้ยผีหลอกกูแน่เลยเฮ้ยไอออมมึงได้ยินเสียงอะไรปะ
ฮะสวัสดีครับพี่บอส
สวัสดีมึงมานี่มึงเข้ามา
อ่าฮะ
มึงมาตรงนี้มึงได้ยินเสียงอะไรไหม เออเนี่ยเสียงอะไรอ่ะฮะมึงได้ยิน
เฮ้ย เฮ้ยข้างบนเฮ้ยพี่
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงกล้องวงจรปะเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ ใครกินอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เสียงกล้องวงจรแล้วเสียงเก้าอี้ด้วยพี่เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอ้โหโอ้โห
โอ้โห เสียงใครวะอ๋อร้านไอโต้ป่ะมันอาจจะแบบเผลอเปิดไมค์ไว้เอ้ยเปิดลำโพงไว้ร้านไอโต้ไอโต้ไอโต้ ไอโต้ เสียงอะไรอ่ะมึงได้ยินปะ
ฮะ ได้ยินเป็นใครอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะมันคือเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เว้ย
เออผีป่ะวะมึงว่าผีหรอ
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ในบริษัทเราไม่มีเสียงแล้วนะ
<coughs> ไม่น่า
อ๋อเหรอไม่มีแล้วเหรอ
อ๋อเฮ้ยไม่มีเสียงอยู่เนี่ยเฮ้ย
ได้ดิ
เฮ้ยมันตามเราหลอกพี่ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยมันตามเราหลอกพี่ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูไปดีกว่าไป
กูอยู่กับโต้ดีกว่า โต้จ๋า
เอ้ยมันกินอะไรอ่ะมันกินอะไรทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้โหหลอกหลอนอ่ะกูว่ามันต้องเป็นผีใครละคนแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงโทรศัพท์มาไอออมโต๊ะมึงอ่ะโต๊ะมึงเดี๋ยวบอกก่อนนะไอออมโต๊ะมึงมีคนโทรมา
ฮะใครโทรมา
น่าจะเป็นลูกค้ามั้งหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่มันโต๊ะภูดิสนี่หว่าเอามึงรับแทนดิ
โต๊ะพี่บดิษไม่อยู่นู่นเหรอสีฟ้าน่ะ
เอาไม่รู้สักอย่างเอารับดิสักโต๊ะนึงอ่ะเจ๊ง
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับที่นี่ใช่บริษัทพิชชี่ใช่ไหมครับ
นี่ติดต่อจากไหนครับ ใช่ครับใช่ครับ
พอดีผมจะติดต่องานกับภูริศครับ
เฮ้ยพี่ลูกค้า
เอ้ยแต่ภูดิสไม่อยู่นะบอกเขาด้วยภูดิสไม่อยู่
อ๋อได้ครับได้ครับ แต่ซีโอไม่อยู่ครับคุยซีโอไม่อยู่ครับ
ผมอยากได้วันนี้ครับอุ๊ย
วันนี้เหรอครับโอ้โหเดี๋ยวนั่นรอแป๊บได้ไหมครับเดี๋ยวผมเรียกซีโอผมมาให้
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใกล้ถึงที่แล้วครับ
โอ้โหมาถึงที่เลย
โอ้โหโอเคครับโอเค
เออเอ้ย
เรียบร้อยเว้ยแล้วพี่เขาตัดสายไปแล้ว
เอางั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคุยกับกูก็ได้ไม่เป็นไรหรอกได้หมดแหละ
อ๋อพี่ก็ซีโอเหมือนกัน
เฮ้ยเอานั่นไงใช่ปะ
ไอ้คนหลักคุณละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยคุณอะไร ระยะห่าง
โอเคครับ สวัสดีครับวิธีเจอมีอะไรเข้ามาหน่อยครับผม
เออครับครับ
คือกูอะกะจะไม่ขำแล้ว พี่ป๊อปไม่ขำแล้วกู ขำได้นี่จัด
โอเค พอดีคุณมีอะไรบ้างครับใช่ที่โทรมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับคนไหนครับเนี่ย
คนไม่ใช่คนขวา
อ๋อ ผมเองฮะ
อ๋อแล้วจะติดต่องานใช่ไหมครับคุยกับผมแทนได้ไหมครับหรือว่าต้องคุยกับซีอีโออย่างเดียว
ฮะ
ฮัลโหล
ต้อง แล้วคุณภูดิสอยู่ไหมครับ
โอเคจะมาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาแล้วโอเค
อะอะไรอ้าวสรุปจะมาเหรอ
ฮะ เขาเออใช่แต่คือสภาพเขาก็ได้แหละได้แหละ
อ๋อโอเคน่าจะไหวอยู่
เดี๋ยวไปรับก่อน
อ่ะ
เนี่ยมาแล้วโอ้โห
เอ้ยมาละโอ้มาละเอ้ยเดี๋ยวเลยวะเนี่ย
มาเร็วทันใจ
อ๋อไม่เลยไม่เลยจอด
จอดเนี่ยจอด
อ่ะเชิญเชิญเชิญอ่ะเดี๋ยวคุณเงียบมาแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดโอเคนะทุกคนเงียบครับมา
อืม
สวัสดีครับครับ
โอ้โห
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ มึงคุณคือคนที่มาติดต่องานเหรอครับ
เอางี้ก่อน
เอ้ยอยาก
โอ้ย
<coughs> อะไรนะ
เออครับผมใช่ครับใช่ฮะ
เออติดต่องานท่านไหนครับ
เออเดี๋ยว จะติดต่อเกี่ยวกับสปอนเซอร์ครับพอดีจะให้ทำสปอนเซอร์เกี่ยวกับ
อืม
น้ำ
สปอนเซอร์เกี่ยวกับน้ำไอออมไปเอาใบสัญญามาให้เขาเซ็นดิ
ได้
เฮ้ยคุณหามาอะไร
ก็เอาใบสัญญาจากเพื่อนพี่ไง
ครับผม
<coughs> อืม เออขอโทษครับขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ผมเป็นไข้อยู่ครับ
อ๋อ
อืม
เอาเซ็นสัญญาแล้วเดี๋ยวผมจัดการพาไปหาหมอครับ
อ๋อกูนอนอยู่บ้านอยู่นะเมื่อกี้ นะครับ
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณที่ได้ร่วมงานกับวิจิสตูดิโอนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ไป กลับเถอะเดี๋ยวเป็นไข้มาเร็ว
ไปครับเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์ก่อนไปครับ
โอ้โห
เออครับไปครับขอบคุณนะครับ
ฉีดให้พวกคุณด้วยไปครับไปครับ
นี่ใช้บริการ
เอ้ยกูรู้สึกมึงรู้สึกคันคอไหมกูรู้สึกคันคอเนี่ยเอาจริง
เออผมว่าคันคอแล้วตอนเนี้ย
เออเออเอองั้นเราต้องรีบพาภูริศไปหาหมอละเอาจริงนะ
ไปเลยพี่โก้ได้ขี้ให้
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวรัดเลยก่อนเดี๋ยวรัด
ก็บอกอยู่ว่าวันนี้มาไม่ไหวพี่ลากผมมาอีก
โอ้ยก็ลูกค้ามาพี่เขามาจะคุยกับพี่อย่างเดียวเลย
คุยกับพี่บอสไม่ได้หรอ
เขาบอกว่าไม่อยากคุยกับไอ้หัวแดงเขาอยากคุยกับหัวฟ้า
โอ้ย
เอา
ไหนรถ
โอเค
ไหนรถ
เออไหนรถอ่ะ
ก็ไม่ก็เนี่ยเดินเดิน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวพาภูริศไปหาหมอนะครับอ่ะลองเอ้ยลองคุยไหมครับมีน้ำมีอะไรมาลองคุยกันมา
อ้าว
เออมีน้ำร้อนให้ผมไหมครับน้ำผึ้งมะนาวมีไหมครับผมเจ็บคอมากเลยอะเอ้ย
น้ำผึ้งมะนาวใช่ไหมครับ
เออ
แอลกอฮอล์ก่อน
<coughs> ยูนิตอมินคืออะไรวะ
เออ
อะไรวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้ครับน้ำผึ้งมะนาว
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยมันได้โดบมาเว้ยเว้ยเดินมึนมึนนี่
อะไรเนี่ย โอเคครับโอเคอ่ะโอเคอ่ะนี่เขาให้น้ำมาเพิ่มอ่ะเผื่อไว้โดบ
โอเคผมจิบจิบเอาแล้วกันเออ
เออไปลองหาหมอเดี๋ยวนะขอส่องแป๊บนึงเอ้ยตรงไอ้โต้หายไปไหนแล้ววะ
เออ เอ้ยกูรู้สึกไม่ดีแล้วพี่
ทำไมอ่ะ <coughs> อ๋อคือรู้สึกไม่ดีเลยเหมือนมีบาเรียเข้ามาได้
ไม่ใช่ อ้าวเฮ้ย
อ๋อ
ดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ฮะฮะ
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ถามชื่อเขาถามชื่อเขาคนซ้ายเนี่ยคนซ้ายนะ
โอนนายคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อปิ๊กครับ
ไม่ของจอกับภูดิสเลย
ปิ๊ก
โอ้ยเดี๋ยวกูหอก่อน
เออคือผมจะมาหาหมอครับผมเป็นไข้ครับ
อ่างั้นถ้าเกิดเป็นใครเชิญคุยกับหมอได้
เออ
คุณหมอคุณหมอ
คุณหมอ
โอ้ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับครับผม
เชิญบอกอาการเขาเลยครับบอกอาการ
คือผมเป็นไข้ครับผมเดินตากฝนมาแล้วก็ไข้ลงคอแล้วก็ตัวร้อนนะครับ
คือเดินตากฝนมาแล้วเป็นไข้
เออครับ
แล้วก่อนที่คุณจะมาเป็นไข้นี่คุณไปทำอะไรมาก่อนไหมครับเนี่ย
ไปรอดอครับ
อ๋อคือฝึกหนักแล้วก็เดินตากฝนตอนกลางวันเหรอครับเนี่ย
คือตอนแรกผมเป็นไข้อยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้หนักครับเดินตากฝนทีเดียวกูตายเลยครับ
โอ้ยเอาแอลกอฮอล์ไปแดกก่อนไปนึงนะคือมึงหนักขนาดนี้แล้ว ฝากหน่อยฝากอันนี้หน่อย
อะไรอะ
อะไรอ่ะเอแคเหรออ๋อ
หมากมันฝรั่งทอดมันฝรั่งทอด
อ๋อครับครับ
เออเดี๋ยวเชิญขึ้นไปฉีดยาด้านบนนะครับเดี๋ยวไอหมอปุ๊กมึงไปไหนเนี่ย
เขาบอกมา หมอบิ๊ก
ไอหมอปิ๊ก
หมอปิ๊กไม่
<laughs> ไอหมอปิ๊กหาย
เออหมอปิ๊กกลับบ้านมาแล้วครับหมดเขตครับผมเดี๋ยว
โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่หมออะไรเนี่ย
เออขึ้ นไปฉีดยาคนไข้คนนี้หน่อยกูไม่อยากแตะตัวเขา
เออได้ครับเอาเข็มฉีดยาให้หน่อยกูหาไม่เจอ
อ๋อขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวกูหาให้เหมือนกัน
โอเคโอเคโอเคครับผมเออ
เออนี่โรงพยาบาลมีสเต็ปซิลขายไหมครับผมไม่ไหวแล้ว
คุณภูดิษใช่ไหมครับ
มีครับเดี๋ยวแถมให้
มาครับ
เออขอบคุณครับผม
ตามมาครับผมตามมาครับ
เชิญครับ
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
ตามมาครับไปครับขึ้นชั้นสองครับผม
<coughs> แล้วคุณหมอคนไหนฉีดยาครับเนี่ย
มีอยู่แล้วครับผม
โอ
อ๋อ้เอ้ย
ขึ้นมาครับ
มันเยอะจริงๆเลย
<laughs> เอ้ยโอ้โหเอ้ยผมต้องเข้าไปด้วยไหมเนี่ยหรือไงเนี่ย
ทำความสะอาดก่อนครับขอทำความสะอาดก่อนแป๊บนึง
รอ นึงครับ
เฮ้ยผมอยู่ข้างนอกกันนะ <laughs> ดูมันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่
หมอครับหมอครับอันนี้ครับนี่เข็มฉีดยาครับเป็นไงนี่ครับเป็นไงเอ้ยมันวางไม่ได้วางไว้อย่างนี้อ่ะ
<laughs> ภูดิสเข้าไปสิเออ
เออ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 
อ๋ออะไรอ่ะ
อ๋อไม่เข้าเหรอครับหัวแดง
อ๋อผมกลัว ว่ามัน
เข้า
ไม่ต้อง
จะ
มาดูได้ครับผมเข้ามาดูได้ครับ
อ๋อเข้ามาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม
อยากให้ผมเหมือนเดิมก็นั่นแหละครับตามนั้นแหละครับ
<laughs> ไม่เหมือนเดิมครับคือให้ฉีดเขาอะนะครับ
โอเคครับโอเค
เขาน่าจะหายนะพร้อมยังครับเนี่ยไม่ฉีดเหรอใครฉีดเนี่ยคนไหน
นอนสินอน
เอา ลอรี่ my bad
<laughs> ใครฉีดครับเนี่ยอ่ะคนไหนเนี่ย
ไม่ใช่แมสนะครับเอาไอ้แมสนั่นฉี่ไปเลยครับไอ้แมสนั่นน่ะผมไม่อยากใกล้ตัว
กูเบาๆนะ เออจีดีๆนะครับผมยังมีบริษัทที่ต้องดูแลต่อนะวิกกี้สตูดิโอ
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ลูกน้องคุยต่อให้ครับ
ไม่ได้ครับไอ้ลูกน้องผมมันหัวหมอครับ
ครับ สาม สองหนึ่งจุ๊บ
เออ
เอาหายครับเสียงหายแน่นอนครับดูครับดูทุกคนฟังครับเสียงหายแน่นอนครับเอาเร็ว
ไอ้ป๊า หาย
อืม
เดี๋ยวยาทางเอ้ยยาเรามันไม่กระทันหันขนาดนั้นครับไม่ได้ยาแรงครับ
เออมันต้องรอครับมันไม่กระทันหันอย่างนั้นครับ
อ๋อ เอางั้น
เออว่า
ครับผม
คุณดูแลต่อครับ
แต่ถ้าคุณอยากโดนยาแรงเราก็มีอีกอันนึงนะครับ
ครับครับผม
เฮ้ยมีแอปเปิลทองไม่ต้องให้กูไอ้เหี้ย
เราสามารถ
<laughs>
เอาไปกินครับหายแน่นอนครับบอก
เฮ้ยไม่กินผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเรียกหมอเซฟมาให้แป๊บนึง
อ๋ออ๋อหมอ อ่ะคุณมานั่งก่อนคุณเข้ามาเดี๋ยวผมรออ่ะผมอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม อืม
โอเคเรียกหมอเซฟ <laughs> อะไรคุณอะไรคุณ
ครับผม
ฉีดวัคซีนกันติดไข้ครับผม
อ๋อโอเคผมครับ
มาครับคุณหมอครับเคสนี้น่าจะหนักหน่อยนะครับผม
ครับ
อ๋อเหรอครับเหรอครับอ่าครับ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 
คุณหมอไป
ไหนครับ
คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นโรคแบบนี้ต้องฉีดสัก2-3 เข็มนะครับฉีดไปแล้วเข็มนึงอ่ะเอาคุณหมอจัดการดิ
คุณไม่ใช่หมอคุณจะมาทำตัวรู้ดีอย่างนี้ได้ไง
<laughs>
เป็นหมอไหม
โอเคครับ
อืมอืมอืม
ขอโทษครับ
อืม
เคสนี้หนักใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคฮะเจ็บเจ็บนิดนึงนะครับเจ็บนิดนึงนะครับ
ครับ
เอาฉีดไม่เข้าเข้าเหี้ยเหี้ย
โอ้ฉีดไม่เข้า
เออ
พอเข้า
โอเคได้ละ
เออเนี่ยครับสองเข็มครับ
กินยาแล้วกินยากินยา
โอเคอะไรอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่แอปเปิลทองกูแดกได้หมดครับ
อือฮึ
เนี่ยกินเข้าไป
เออกินแล้ว
อันนี้ครับยาอีกวัน
กินนี้นะครับเพิ่มพลังครับผม
เฮ้ยผมมีน้ำผึ้งมะนาวแล้วไม่เป็นไรครับเพิ่มพลังเฮียอะไรกูโดนยิดตูด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ครับมันไม่ใช่เปิ้ลทองครับ
เอา เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผม
เพิ่มพลังนะปึ๊บ
ยังมี
โอ้ย
อ้าวน้ำยาหายตัว
โอ้ยหาย หายเลยอะหายตัวเลย
โอ้ย เพิ่มพลัง
เรียบร้อยครับ
เป็นไงหายยัง
กินแล้ว มันยังไม่หายทันทีหรอกพี่
โอเคไปเดี๋ยวไปรักษาตัวที่
เอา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 
เดี๋ยว
เอาเอาเอ้ย
หมอเป็นแทนเนาะโอ
กูสำลักไอ้
เคขอบคุณนะครับคุณหมอ ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์
ครับ
ครับผม
เป็นกูเป็นไข้กูไม่มาร้านไอ้โรงพยาบาลนี้แน่นอนจริง
เอ้ย ไม่ต้องไปเลยไปเลย
ไม่ไม่
เอ้ยอะไรอะ <laughs> ไป
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยตัง
เลยไปเลย อะไรตังค์เลยวะ
เฮ้ยโรงพยาบาลก็ต้องบำรุงรักษาอีกนะเว้ย
ไอ้ตังไม่อยู่ไอ้โง่ไอ้ตังไม่อยู่ไอ้
โรงพยาบาลกูมี
อยู่
รีบมาตัวก่อน
โอเคขอบคุณครับคุณหมอ
ตังกู
แม่ติงก็ตามมาดิหมอโง่อยากได้ตังค์อ่ะ
สวัสดีครับคุณดิ เป็นไงบ้างครับ
มาเร็วมาก
ก็ไปฉีดยามาแล้วครับ
อืม
เอ้ยเสียงดีขึ้นนะดีขึ้น
อ๋ออีก2-3 วันสองไม่ดีขึ้นอะไรแล้วอีก2-3 วันก็น่าจะหายครับ
<laughs> ไปไปไปกูไม่อยากคุยกับมึง
<laughs>
ไว้อยากเดือนแม่งเลย
เอออยากคุยกับกูไหม
ไม่เหมือนกันไปไปชิว
เอาโอเคครับเจอกันครับโอเคเดี๋ยวภูดิสก็น่าจะหายแล้วนะไอออมเนาะไปนอนพักไปมึงกลับบ้านไปนอนพักไป
บ๊ายบายครับ
กลับบ้านนะพี่เจอกันพี่เจอกันพรุ่งนี้
โอเคโอเคเจอกันไปแล้วไอออมทำงานต่อดีกว่าเว้ย
บายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอุ้ยเราต้องแล้วหมอมันจะมาตามเราเพราะวะไอออม
เอาแล้วชน ป่า ไม่ตายหรอวะ
โอเค
อืม อืม
เสียงอะไรวะ
อืม
แปลกๆเสียแปลกแล้วนะ
เอออะไร
โอ้ยแซ่บเลยวะ
เอ้า <laughs> มึงเองเหรอ
โอเค
กูแดกข้าวอยู่อะไร
มันไม่มีอะไรอ่ะไปเดี๋ยวกูไปละกลับบ้านละเจอกัน
เอาเดี๋ยวแล้ววันนี้พูดไม่มาทำงานเหรอ
อ๋อแล้วใครเปลี่ยนออฟฟิศอ่ะ
มึงไงบ๊ายบายจ้ะพันเหยิน
เอ้า แต่การเข้าช้านะ
เออ
เฮ้ย
ใครก็ได้
เดี๋ยวกูกะดึกให้
Shall we talk about it? You call me a friend. Shall we talk about it? You brought me again.